สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะแอดมินก็ให้เข้าล่างนะคะสี่สี่นะคะเงือดไหลพี่น้อง ศูนย์เจ็ดนะคะตารางกำลังวันเข้านะคะ โอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า หก หนึ่งนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งกับห้านะคะ เราก็มาเจาะหนึ่งกันนะคะก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ส่วนเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ดนะคะ ห้าแปด ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น ห้าเก้า ห้าเก้า ห้าหกนะคะห้าเก้า ห้าหก แล้วก็จะเป็นหกเก้านะคะ หกเก้า สองหนึ่ง สี่หก เจ็ดสี่ แล้วก็จะเป็นเจ็ดเก้านะคะ ก็อย่าลืมหันหัวหันหางไปเนาะพี่น้องค่ะ สำหรับการเบิ้ลนะคะก็จะมี ห้าห้า สี่สี่ สองสองนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นห้าศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แล้วก็จะเป็นห้าสาม ห้าเก้า หกเก้านะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า